ในชีวิตของคนเรามักมีเรื่องซวยๆเข้ามาได้ตลอดเวลา แต่มันจะเฮงซวยเท่าผู้ชายสองคนนี้ได้หรือเปล่า มาลองฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กเชียร์หนังสำหรับวันนี้ผมหยิบหนังเรื่อง Mousehunt มาสปอยให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังกันครับ เช้าวันหนึ่งในวันที่ฝนโปรยปราย พวกเขากำลังแบกศพพ่อผู้เป็นที่รัก เพื่อขึ้นรถไปยังสุสาน แต่ในระหว่างนั้นอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อยู่ๆโลงศพของพ่อเขาก็หลุดออกจากมือและไถลลงไปตามบันได และเมื่อโลงศพของพ่อเขาไปชนเข้ากับรถ มันทำให้ศพของพ่อเขาลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วค่อยๆลงมาตกลงท่อพอดีเป๊ะ ถ้าหากเหตุการณ์นี้อยู่ในประเทศไทย นอกจากจะออกทีวีอย่างไทยรัฐทีวี และอมรินทร์ทีวีแล้ว นรกยังจองตัวพวกนี้อีกด้วย แต่เนื่องด้วยที่นี่คือสหรัฐอเมริกา และเหตุการณ์นี้ฝนตกเป็นอย่างมาก มันทำให้พ่อของเขานั้นน่าจะลอยออกทะเลไปแล้วแหละ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องป่วนๆของครอบครัวสมันครับ ครอบครัวสมันในอดีตถือว่าเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยมาก พวกเขานั้นมีกิจการทอด้ายขนาดใหญ่ และเชื่อได้เลยครับว่ากิจการนี้เก่าแก่มาก ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูลูกจ้างแต่ละคนสิ และในโรงงานนี้คงไม่มี safety first เท่าไหร่ เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เละสิครับ พี่น้องสมันนั้นถือว่ามีความเห็นไม่ตรงกัน โดยพี่นั้นมีชื่อว่าเออร์นี่ เออร์นี่ต้องการขายโรงงานทิ้งเพื่อนำเงินมาแบ่งกัน ส่วนน้องนั้นไม่อยากขาย เพราะเขาได้สัญญากับพ่อไว้แล้ว ว่าเขาจะไม่มีทางขายโรงงานแห่งนี้เป็นอันขาด และพ่อที่จากไปยังมอบมรดกให้กับพวกเขาอีกมากมาย แต่มรดกพวกนี้คงไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นัก เพราะมันมีทั้งเปลือกไข่เซรามิก และช้อนเก่าๆ แต่ก็ได้มีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่พ่อเขามอบให้ แต่บ้านหลังนี้ก็ประวัติไม่ธรรมดา เพราะเจ้าของบ้านคนเก่านั้นถูกพบเป็นศพอยู่ที่ห้องใต้หลังคา เออร์นี่ไม่สนใจโรงงานกากๆของพ่อเขาอยู่แล้ว เพราะเออร์นี่นั้นมีกิจการร้านอาหารที่ยิ่งใหญ่อยู่ และวันนี้ร้านอาหารของเออร์นี่ก็ได้มีแขกโคตร VIP มากินข้าวที่ร้าน โดยเขานั้นตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ แต่เออร์นี่นั้นดันหยิบมรดกของพ่อเขามาด้วย นั่นคือกล่องซิก้าเก่าๆ และในกล่องนั้นดันมีแมลงสาบทำให้แมลงสาบนั้นไปอยู่ในจานอาหารของเขา โดยที่ทุกๆคนนั้นไม่รู้เลย เออร์นี่ได้เอาอาหารมาเสิร์ฟ ทุกๆคนนั้นได้กินอย่างอร่อย แต่เด็กน้อยสองคนนี้ก็ได้สังเกตเห็นถึงแมลงสาบที่น่าจะถูกกินไปแล้วครึ่งตัวทำให้นายกที่กินอาหารอยู่นั้นหมดสติไป และความซวยของเออร์นี่ยังไม่จบ เพราะว่าสื่อต่างๆที่อยู่แถวนั้นก็ได้ถ่ายเหตุการณ์นี้ลงทีวี นอกจากนั้นยังไม่พอลุงนายกที่กินแมลงสาบเข้าไป ดันขาดใจตายที่โรงพยาบาลอีกด้วย มันทำให้ในตอนนี้สมังผู้เป็นพี่อย่างเออร์นี่หมดตัว และสมันผู้เป็นน้องอย่างราชก็หมดตัวและสิ้นหวังเช่นกันครับ พวกเขาเลือกที่จะไม่ขายโรงงาน ถึงแม้มีข้อเสนอยิ่งใหญ่เท่าไหร่ ราชก็ไม่ขายเพราะเขาได้สัญญากับพ่อไว้แล้ว มันทำให้เมียของราชนั้นโกรธมาก เพราะในตอนแรกที่เธอเลือกราชเพราะว่าเธอเห็นถึงความร่ำรวยของตระกูลนี้ แต่ในตอนนี้พวกเขาเหลือแต่ตัวทำให้เมียของราชนั้นไล่เขาออกจากบ้านทันที ในตอนนี้สองพี่น้องสมันนั้นไม่มีแม้กระทั่งบ้านที่จะซุกหัวนอน แต่ว่าพวกเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าพ่อของเขานั้นได้ทิ้งบ้านโกโลโกโสไว้ให้หลังหนึ่งพวกเขาทั้งสองคนจึงได้เดินทางมาที่บ้านหลังนั้น สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือบ้านผุๆเก่าๆที่ใกล้จะพังแล้ว ภายในบ้านแทบไม่มีอะไรให้พวกเขาเลย ขนาดเตียงนอนพวกเขายังต้องโยนหัวโยนก้อย เพื่อเสี่ยงทายว่าใครจะได้นอนบนเตียง การเสี่ยงทายในครั้งนี้มาดันออกกลางครับทำให้ทั้งสองคนต้องนอนบนเตียงร่วมกัน และตลอดเวลาที่เขาก้าวเข้ามาภายในบ้าน ก็เหมือนว่ามีคนคอยจับจ้องเขาอยู่ และในขณะที่พวกเขานอนหลับก็ได้มีเสียงดังตึงตังขึ้นมาจากข้างบน พวกเขาจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าที่มีอยู่ขึ้นไปดูที่ห้องใต้หลังคา และเมื่อรู้แน่ชัดแล้วว่าเสียงมันมาจากจุดไหน เขาจึงทะลุหัวเข้าไปในแผ่นกระดาน เพื่อดูว่าเสียงเกิดจากอะไร พวกเขาเลยพบกับหนูตัวเล็กๆหนึ่งตัว พร้อมกับม้วนกระดาษมากมาย เออร์นี่จึงตัดสินใจหยิบม้วนกระดาษนั้นออกมา แล้วเมื่อพวกเขาเปิดออกดูมันก็คือพิมพ์เขียวของบ้านหลังนี้นั่นเอง โดยบ้านหลังนี้นั้นออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดัง และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบกับผู้คนมากมายที่อยากจะซื้อบ้านของเขา บ้านหลังนี้นั้นอาจมีมูลค่าสูงถึง 10 ล้านดอลลาร์ในขณะนี้ และถึงแม้จะมีคนกองเงินให้กับเขาตรงหน้า แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ขาย เพราะเขาคิดว่าการประมูลจะทำให้บ้านหลังนี้มีราคาเพิ่มขึ้นอีกมหาศาล แต่ในขณะที่พวกเขากำลังฝันหวานถึงเงินจำนวนมหาศาลอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับศัตรูที่อยู่ภายในบ้านนั่นก็คือ น้องหนูตัวเล็กๆตัวนี้ครับ เออร์นี่จึงได้จัดการวางกับดักไว้ที่พื้นเพื่อจัดการมัน และเมื่อพวกเขาขึ้นนอน เขาก็ได้ยินเสียงกับดักทำงานทำให้เขามั่นใจว่าหนูตัวนี้ถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว สองพี่น้องสมันจึงตื่นขึ้นมา พร้อมกับกินอาหารเช้าอย่างสบายใจ แต่ทว่ากล่องอาหารเช้าของพวกเขานั้นถูกเจาะโดยหนู พวกเขาจึงคิดได้และเดินไปดูที่กับดัก และพบว่ามันว่างเปล่า แถมเหยื่อล่อของเขานั้นยังถูกหนูเอาไปกินได้อย่างง่ายดายอีกด้วย สองพี่น้องสมังเมื่อเห็นหนูเจ้าปัญหา พวกเขาจึงไล่ทุบมันอย่างไม่ลดละ แต่เจ้าหนูก็ได้หนีไปได้ พวกเขาจึงได้จัดการวางกับดักใหม่ นั่นคือเอาชีสมาล่อ แต่ว่าหนูแม่ก็โคตรฉลาดเลยครับ เพราะว่าเจ้าหนูนั้นเลือกที่จะขโมยชีสก้อนใหญ่ไปกินในรังของตัวมันเอง และเมื่อเจ้าหนูนั้นกินเสร็จ น้องหนูก็ได้ไปนอนที่ห้องของเขา ห้องของเขานั้นตกแต่งไว้อย่างสวยงาม และในระหว่างที่เจ้าหนูนั้นกำลังเคลิ้มๆใกล้จะหลับอยู่ๆก็มีตะปูแท่งโตเข้ามาทำลายห้องของเขา เจ้าหนูได้แต่วิ่งเอาชีวิตรอด ส่วนเจ้าตะปูนั้นก็ค่อยๆตามหลังมาตามหลังมา จนเจ้าหนูนั้นจนมุม แต่เดชะบุญเจ้าหนูนั้นยังไม่ถึงฆาต เพราะว่าเครื่องยิงตะปูนั้นเกิดขัดข้องขึ้นมา แต่ลาสก็ยังไม่พอใจ เขาจึงเอาค้อนขึ้นมาเพื่อจะตอกตะปู แต่เจ้าหนูนั้นก็ยังไม่ถึงฆาตอีก เพราะเออร์นี่นั้นได้ให้ลาสนั้นไปช่วยยกอ่างจากุชชี่เข้ามาในบ้าน โดยเออร์นี่ใช้เงินจำนวน 1,200 ดอลลาร์ในการซื้ออ่างจากุชชี่นี้มาเพื่อตกแต่งบ้านครับ และเมื่อน้องหนูนั้นหลุดมาได้ เขานั้นก็ได้เอาคืนสองพี่น้องอย่างเจ็บแสบ จนทำให้อ่างจากุชชี่ราคา 1,200 ดอลลาร์ที่เพิ่งซื้อมาถลายออกนอกบ้านพร้อมกับสองพี่น้องสมันแล้วไปหยุดที่ใต้ก้นทะเลสาบครับ และเมื่อพวกเขากลับมาที่บ้านสองพี่น้องนี้จึงประกาศสงครามกับเจ้าหนูอย่างเต็มตัว โดยพี่น้องสมัตนั้นวางแผนที่จะจัดการหนูด้วยการใช้กับดักเช่นเดิม แต่วางอันเดียวมันไม่ได้ผลก็วางแม่งไปเลยพันอัน วางจนเต็มห้อง วางจนแทบไม่มีที่ให้คนเดิน แต่ทว่าพวกเขาแม่งก็โคตรซวยเลยครับ เพราะอยู่ๆประตูห้องนั้นก็เกิดเปิดไม่ได้ขึ้นมาทำให้พวกเขานั้นต้องนอนพร้อมกับกับดักหนูพวกนี้โดยที่ห้ามกระดุกกระดิกเชียวนะ และเมื่อถึงเช้าพวกเขานั้นก็ได้พบว่าไม่มีกับดักไหนทำงานเลยแม้แต่อันเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้เห็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปร่างของหนู วิ่งค่อยๆวิ่งขึ้นไปเพื่อจะกินอาหารบนหลังตู้เย็น และเจ้าหนูนี้ทำสำเร็จพร้อมทั้งจัดการสองพี่น้องนี้ ด้วยการโยนลูกเชอรี่ จะเรียกว่าโยนก็ไม่ใช่สิเขวี้ยงเลยดีกว่า และมันทำให้กับดักหนูนั้นทำงาน กับดักทั้งพันอันของพวกเขานั้นทำงาน และมันทำให้สองพี่น้องสมาร์ทนั้นถูกกับดักเล่นงานซะเต็มตัว ในส่วนของเจ้าหนูนั้นก็ได้ขนอาหารอย่างสบายใจครับ แต่สองพี่น้องสมัตก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาได้คว้าเครื่องดูดฝุ่นมาแล้ววิ่งไล่ตามเจ้าหนู แต่เมื่อพวกเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นเสียบเข้าไปในรู ไอ้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นดันไปดูดของเสียออกมาจากท่อครับ ส่วนเจ้าหนูน่ะเหรอ ไปอยู่นอกบ้านเพื่อดูความชิบหาย แล้วมันก็บึ้มกลายเป็นโกโก้คานแต่ว่าความซวยของครอบครัวสมาร์ทนั้นน่ะมันจะไม่จบครับ เพราะธนาคารมาทวงค่างวดที่พวกเขานั้นค้างจ่ายอยู่ และถ้าหากว่าไม่จ่ายบ้านหลังนี้ก็คงจะถูกธนาคารยึด ค่างวดนั้นมีมูลค่าถึง 1,200 ดอลลาร์ และเงินจำนวนนี้เออร์นี่ดันเอาไปซื้ออ่างจากุชี่ที่ตอนนี้จมอยู่ใต้ท้องทะเลสาบไปหมดแล้วซะด้วย แล้วไหนจะเจ้าหนูที่อยู่ในบ้านที่แม่งโคตรฉลาดอีกด้วย แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นเจ้าหนู ถ้าหากว่าซื้อบ้านแล้วแถมหนูไปด้วย เจ้าของบ้านคนใหม่นั้นคงไม่พอใจเป็นอย่างมาก พี่น้องสมันจึงได้จัดการไปเอาแมวโคตรโหดจากเทศบาลมาเลี้ยง โหดขนาดที่ว่าแขนและขาของมันนั้นทะลุออกมาจากนอกกล่องได้ และเจ้าแมวตัวนี้มีชื่อว่าแคทซิลล่า และเมื่อสองพี่น้องปล่อยเจ้าแคทซิลล่าให้ทำงานของมัน สองพี่น้องสมันจึงต้องออกไปหาเงินมาจ่ายค่างวดให้กับธนาคาร เพื่อไม่ให้บ้านราคาหลายล้านของเขานั้นถูกยึดไป ส่วนเจ้าหนูแสนรู้ก็ได้จัดการกับเจ้าแคทซิลล่าจนเจ้าแคทซิลล่านั้นสิ้นฤทธิ์ไปเลยครับ และเมื่อวิธีแรกไม่ได้ผล พวกเขาจึงได้จ้างคนมากำจัดหนูโดยตรง คนกำจัดหนูคนนี้นั้นถือว่ามีอุปกรณ์ที่ทันสมัย และมีฝีมือฉกาจฉกรรจ์เขาสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าหนูตัวนี้นั้นเป็นยังไงบ้าง จากการกินขี้มันนะพวกพี่น้องเออร์นี่จึงปล่อยให้คนกำจัดหนูทำงานไป พวกเขาได้มาที่โรงงานเพื่อขอให้พนักงานนั้นลดเงินเดือน ส่วนเออร์นี่นั้นก็ดันไปเห็นสัญญาซื้อขาย ที่บริษัทยักษ์ใหญ่ต้องการโรงงานเสงเคงของพ่อเขา และเออร์นี่ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ เขาได้โทรนัดคุยกับคนที่อยากจะซื้อโรงงานของพ่อเขา และปล่อยให้น้องชายของเขาถูกพนักงานไล่กระทืบ เมื่อเออร์นี่มาถึงที่นัดหมายเขาก็ได้เหล่หญิงครับ และเมื่อเออร์นี่เดินเข้าไปหากลุ่มผู้หญิง ก็ได้มีลมพัดหมวกของเขาไปที่ถนน เออร์นี่จึงได้เดินตามไปเพื่อเก็บหมวกของเขา แต่ว่าเขานั้นก็ได้ถูกรถชน ทำให้ไอคนที่จะมาซื้อขายกับเออร์นี่ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าเออร์นี่กำลังเล่นตลกกับเขาในส่วนของลาร์ดก็ได้เจอเมียของเขาที่โรงงานในครั้งนี้เมียของเขานั้นแต่งตัวเพื่อมายั่วเยลาร์ดโดยเฉพาะเลยพอในตอนนี้เมียของลาร์ดดันไปรู้ข่าวจากทนายของครอบครัวสมันว่าครอบครัวสมันนั้นกำลังจะวางแผนในการประมูลบ้านและบ้านนี้มีราคามหาศาลทำให้เมียคนนี้นั้นกลับมาหาราร์ดครับในส่วนของนักกำจัดหนูถ้าหากว่าเป็นหนูตัวอื่นเขาคงกำจัดได้ด้วยความง่ายดายแต่นี่มันไม่ใช่หนูธรรมดาหนูตัวนี้แม่งโคตรฉลาดและแข็งแรงเป็นอย่างมากทำให้คนกำจัดหนูนั้นถูกจัดการแทนโดยเขานั้นถูกเอาไปซ่อนอยู่ในหีบใต้หลังคาแถมบ้านทั้งหลังยังเละไม่มีชิ้นดีอีกด้วยหลังจากที่เสร็จกิจลาฟก็ได้มาหาเออร์นี่ที่โรงพยาบาลโดยใส่ผ้าคลุมสีชมพูมาและคนที่อยู่กับเออร์นี่ในตอนนี้ก็คือนางแบบสองคนที่เขาพยายามจีบอยู่และเมื่อเออร์นี่ออกจากโรงพยาบาลเขานั้นก็ได้รับข่าวครับว่าเมียของลาฟรู้เรื่องที่เกิดขึ้นและพยายามจะช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับพี่น้องสมันแต่เมื่อสองพี่น้องสมันนั้นได้กลับมาถึงบ้านเขาก็ได้พบกับรถฉุกเฉินและรถตำรวจมากมายรวมทั้งคนกำจัดหนูที่ในตอนนี้เขาเสียสติไปแล้ว มันทำให้สองพี่น้องสมันต้องกำจัดหนูด้วยตัวเองแต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้และเออร์นี่ก็ได้กลายเป็นจรวดพุ่งออกจากปล่องไฟไปลงที่อ่างจากุชชี่ที่เขารักเช่นเดิมและเมื่อเออร์นี่นั้นกลับมาได้เขาก็ได้พบกับเจ้าหนูที่กำลังทำแซนด์วิชกินอยู่หนูอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรเก่งเลยเขาจึงคว้าปืนลูกซองคู่ใจไล่ยิงหนูไปทั่วบ้านและการไล่ยิงในครั้งนี้มันดันพลาดไปโดนระเบิดที่ซีซ่าทิ้งไว้ทำให้พื้นบ้านของครอบครัวสมานั้นพังไม่เหลือชิ้นดีเลยยิ่งไปกว่านั้นมันทำให้พี่น้องสมานั้นเริ่มแตกคอกันพวกเขาเริ่มเถียงกันเกี่ยวกับเชือกโดยพ่อของเขานั้นก่อนตายได้มอบเชือกวิเศษให้กับครอบครัวสมันแต่เออร์นี่ผู้เป็นพี่ชายไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับและเมื่อพวกเขานั้นทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆราฟจึงได้หยิบส้มและปาใส่พี่ชายของเขาแต่ส้มนั้นดันไปโดนเจ้าหนูตัวน้อยทำให้หนูตัวน้อยนั้นสลบไปสองพี่น้องที่ทะเลาะกันแทบจะฆ่ากันตายในตอนนี้พวกเขากลับมาดีกันอีกครั้งและเอาเจ้าหนูใส่กล่องจดหมายแล้วส่งไปยังที่ห่างไกลและความสุขในการใช้ชีวิตของพี่น้องสมานก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยมีเมียของราฟคอยช่วยในด้านการเงินเธอได้จ่ายค่างวดให้กับธนาคารและให้เงินมาซ่อมบ้านอีกด้วยแล้ววันประมูลก็มาถึงในวันนี้ราฟพยายามมอบเส้นเชือกนำโชคที่พ่อของเขาเคยให้ไว้ให้กับพี่ชายของเขาแต่เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นเมื่อเชอรี่ที่เออร์นี่เตรียมไว้ดันหายไปแต่เออร์นี่ก็ยังคิดว่าแขกที่มาในงานนั้นแอบกินเข้าไปจึงไม่ได้คิดอะไรมากและเมื่อลาฟออกมาข้างนอกลาฟก็ได้พบกับกล่องจดหมายที่มันถูกตีกลับมาและกล่องนั้นถูกกัดออกโดยเจ้าหนูเรียบร้อยแล้วแต่พี่ชายของเขานั้นกำลังพูดอยู่ข้างหน้าในการประมูลและเขาก็ได้พบกับเจ้าหนูที่ค่อยๆกินเชือกวิเศษของพ่อเขาเออร์นี่พยายามจะจัดการเจ้าหนูโดยการใช้ค้อนทุบแต่ก็ไม่สำเร็จเออร์นี่ก็ได้จัดการประมูลให้เริ่มไปโดยที่เขาสั่งคนประมูลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าหยุดประมูลเออร์นี่และน้องชายของเขาก็ได้พยายามจัดการเจ้าหนูจอมป่วนอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังไล่ล่าเจ้าหนูนั้น ราคาประมูลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และมูลค่าของบ้านโกโรโกโสหลังนี้มันสูงถึง 25 ล้านดอลลาร์ แต่อยู่ๆน้ำที่พวกเขาพยายามจะไล่ล่าเจ้าหนูมันเกิดพังขึ้นมา มันทำให้บ้านหลังนี้เปียกโชก และทำให้ทุกคนนั้นต้องออกมาอยู่นอกบ้าน เออร์นี่พยายามลุกขึ้นแล้วบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีทางพัง แต่พูดยังไม่ทันหุบปากบ้านทางหลังก็ถล่มลงมา มันทำให้ผู้ร่วมประมูลทุกคนนั้นออกจากบ้านหลังนี้ไป รวมทั้งเมียของราฟด้วย เพราะเมียของราฟดันไปเกาะคนที่รวยกว่าได้สำเร็จแล้ว ในตอนนี้จากคนที่กำลังจะรวยมหาศาลกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีบ้านอยู่อีกครั้งหนึ่งสองพี่น้องสมังที่กำลังสิ้นหวัง เขาก็ได้พบกับเชือกวิเศษของพ่ออีกครั้ง พวกเขาจึงได้เดินทางมานอนที่โรงงานของพ่อของเขา ในขณะที่เขาเดินทางอยู่นั้น เจ้าหนูก็ได้แฝงตัวมากับรถของพวกเขาด้วยเช่นกัน และในขณะที่พี่น้องสมันกำลังหลับอยู่ เครื่องจักรในโรงงานนั้นก็ได้เกิดทำงานขึ้น และเครื่องจักรภายโรงงานก็ได้ผลิตสิ่งหนึ่งขึ้นมา นั่นคือก้อนสีเหลืองๆก้อนนี้ และทั้งหมดนั้นคือฝีมือของเจ้าหนูตัวนี้นั่นเองครับ โดยก้อนเหลืองพวกนี้นั่นคือเนยนั่นเอง มันทำให้พี่น้องสมาร์ทนั้นกลับมาเปิดโรงงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยพวกเขานั้นก็ได้ผลิตเชือกเนยขายจนร่ำรวยและกลับมีเงินอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนเจ้าหนูแสนฉลาดก็กลายเป็นฝ่ายทดลองอาหาร ถ้าหากว่าเจ้าหนูกินถูกใจ พี่น้องสมาร์ทนั้นก็จะทำขายออกมา และพี่น้องสมาร์ทนั้นก็กลับมามีเงินมีฐานะอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Mousehunt ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ และถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ